ช่วง Golf Star อาทิตย์นี้ครับ เรามีสาวน้อยคนหนึ่ง เป็นเด็กชลบุรี ผมบอกได้เลยนะ มีนักกอล์ฟเก่งๆจากชลบุรีหลายคน มาที่นี่ สาวน้อยคนนี้นะอายุแค่ สิบเอ็ด ปี เล่นกอล์ฟมาไม่นานนะประมาณ สาม ปี สาม ปีเศษๆแต่เก่งเร็วอ่ะ
ครับ
ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะได้คุยกันอ่ะเรามีน้องสมายครับ แล้วคุณพ่อยุทธครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสมายกล้องตัวนั้นนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย หลาย ๆ คนอยากจะรู้จัก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกีรติกา กมลปราณี ชื่อเล่นชื่อสมายค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปีครึ่งค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบูรพาค่ะ
อืม
อ
อ๋อชลบุรีชลบุรี
ื มชลบุรี
เป็นเป็นภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรภาคไงครับเขามีสองภาษาด้วยนี่
เป็น
เราเรียนแบบสองภาษาหรือว่าภาษาไทยภาษาเดียว
เรียนสองภาษาค่ะ
เหรอภาษาอังกฤษเก่งไหมตอนนี้จะได้สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษเลย <laughs> อ่าคุณพ่อยุทธครับแนะนำตัวหน่อยนะฮะวันนี้มา
สวัสดีครับ ผมธีรยุทธ์กมลปราณีนะครับ เป็นพ่อของน้องสมายครับ
อ่าวันนี้มาออกด้วยกัน
อืมคุณพ่อ ครับ ต้องออกด้วยกันแหละ เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เล่นกอล์ฟพร้อมกัน สตาร์ทจากกอล์ฟพร้อมกัน
ฮะ
สมายแปด เริ่มตอนแปดขวบ ตอนนี้สิบเอ็ดขวบครึ่ง
ช้านะ คุณพ่อจะพูดตรงว่าเริ่มหัดกอล์ฟแปดขวบนี้ช้าเพราะสมัยเนี้ยห้าหกขวบก็หัดกอล์ฟกันละ
อืม
ทำไมถึงช้าทำไมทำไมต้องแปดขวบเดี๋ยวถามสมายก่อนทำไมแปดขวบทำไมเราไม่เล่นกีฬาอื่น หรือก่อนแปดขวบเราเล่นอย่างอื่นมาแล้วมาเป็นกอล์ฟได้ไงคะ
ก่อนแปดขวบตอนนั้นหนูชอบเล่นบอลค่ะ
เหรอฮะ
อ่า
บอลคืออะไรบอลเตะบอลเนี่ยเหรอโอ
โอ้้ไม่ธรรมดานี่
ยูโรเนี่ยยูโรนี่กำลังจะจบนะ
ถูกต้อง นี่มาถูกสาย เพราะว่าอะไรรู้ไหม กำลังขาดี
อ่ะถูกถูกถูก
อ่า เริ่มสตาร์ทจากกำลังขาก่อน กอล์ฟนี่ขานี่สำคัญ
เออแล้วแล้วเตะบอลสนุกดีแล้วทำไมถึงมาเป็นกอล์ฟแล้วยังเตะฟุตบอลอยู่หรือเปล่า
เตะบอลอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนั้นแม่เอารูปของเพื่อนของน้องมาให้ดูว่าเขาไปรับถ้วยที่อเมริกา หนูก็เลยบอกว่าหนูอยากได้ถ้วยบ้างค่ะ
อ๋อคุณแม่พูดง่ายๆว่า
อืม
เอารูปของลูกเพื่อนหรือไงครับพ่อ
ใช่ครับ
เขาไปที่รับโทษที่อเมริกาเราอยากไปบ้าง
ใช่ค่ะ
เลยเลิกเล่นฟุตบอลหรือยังเล่นอยู่อีกเดี๋ยวนี้
เล่นอยู่แต่ว่าไม่ได้เล่น
จริงจัง
เยอะใช่ค่ะ
ไม่มีเวลาไปเล่นแล้วครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวต้องถามคุณพ่อเรื่องนี้คือไม่เวลาแล้วยังยังเตะบ้างไหม
ที่โรงเรียนตอนกลางวันก็ยังมีเล่นบ้าง
เราไปเตะเขาไหมฟุตบอลน่ะที่ผมถามคือทำไมอะผมผมพูดตรงผมพี่ผมถามผมก็เลยจะบอกบอกว่าอย่าไปเตะเลิกได้แล้วเดี๋ยวมันเจ็บขึ้นมาไง
โอ้ เดี๋ยวกลัวล้ม กลัวล้ม บางทีมีพลาดได้
เปล่า ข้อเท้าแพลงคือทุกอย่างที่กอล์ฟเนี่ยมันใช้สรีระครบทุกอย่างตั้งแต่นิ้วเท้าจนถึงศีรษะนะ
ใช่ ครับ
ข้อเท้าแพลงใช่ไหมเข่าพลิกนิดเลอะโอ้โหยุ่งเลยนะยุ่งเลย
อืม
แล้วทำไมมาหัดกอล์ฟกันเมื่อตอนสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะ แล้วเอาเล่าตรงตรงไอ้ตรงฟุตบอลก่อนฟุตบอลแล้วมาเป็นกอล์ฟเนี่ยเขาบอกว่าได้ได้เห็นรูปแล้วคุณพ่อเห็นแววยังไงบ้างครับ
คือตอนตอนตอนนั้นมันเป็นช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ดครับ ช่วงโควิดหนัก
โควิด อ่า
ปิดเทอมไปไหนไม่ได้เลยครับ
บอลเบิร์นก็ไม่ไม่ไม่เตะกันแล้ว
อืม
บอลก็ปิด มีแค่สนามกอล์ฟที่เขาเปิด
ครับ อืม
ก็เลยเห็นที่เห็นน้องบอกว่าเห็นรูปน้องเพื่อนคุณแม่เล่นกอล์ฟอ่ะลองไปเล่นกอล์ฟดูไหมเพราะสนามกอล์ฟมันเปิดมีอย่างเดียวเลยตอนนั้นนะ
อ
ก็เลยอ่ะลองไปตีกอล์ฟไปตีชอบ
ื ม
เดี๋ยวก่อนสิ่งแรกคุณพ่อก็ไปหัดกอล์ฟพร้อมกันกับสมายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปหัดกอล์ฟพร้อมกันคือคุณพ่อมันมีอะไรทำเหมือนกันหาเรื่องออกจากนอกบ้านใช่เปล่า
ไม่ใช่
อ๋อครับเชิญเชิญเชิญ
เพื่อนไปเล่นกับน้องนี่แหละครับ
อ๋อเอ่อไปไปด้วยกันพร้อม
ก็ไป driving range หรือใช่ไหม
ๆ กัน ก็เลยเริ่มพร้อมกันเลย
ใช่ครับ
คือไปเองเลยหรือมีโปรไปหรือว่ามีเพื่อนไปแนะนำ
ไม่เลยครับ
เริ่มจากไปเอง
เริ่มจากน้องบอกว่าอยากตีกอล์ฟอยากได้ถ้วยแค่นั้นแหละครับ
เออ
แล้วก็ไปสนามกอล์ฟสนามได้เลย
ครับ
ทักษะมันก็ไม่มีเลยสิไปเวียง
เออ
ไม่มีเลยครับ
เวียน
ไปก็เจอเจอโปรที่สนามได้ก็อ่ะลองไม้มาจับตีดู
ฮะ อ๋อเออเออ
ครับ
ปงปังปงปังก็พี่น้องชอบสนุก
เออเออ คุณพ่อก็ฟาดกับเขาด้วย
หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ก็เข้า academy เลยครับ
อ๋อ
คือเดี๋ยวถามนิดหนึ่งคือว่าเราไปลองหัดปั๊บชอบเลยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวนะในนี้เนี่ยเขียนมาบอกว่า Golf is my life เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคนแรกที่พูดอย่างนี้ขนาดนั้นเลยคือพูดง่ายๆว่าถ้าให้เลือกระหว่างเรียนกับเล่นกอล์ฟเลือกอะไรคะ
อืมอืม
เลือกเล่นกอล์ฟค่ะ
นั่นไงเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์ใจเย็นนะ <laughs> ชอบเล่นกอล์ฟแต่ยังเรียนอยู่ยังเรียนอยู่ <laughs> ชอบเล่นกอล์ฟมากกว่าไปหัดแล้วต่อเนื่องมายังไงในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
หลังจากเข้า academy ใช่ไหมครับ
อะไรคือ academy งง
ไอโรงเรียนสอนกอล์ฟ
อ๋อโอเค
เข้าเรียนสอนกอล์ฟปุ๊บก็เรียนได้ประมาณเจ็ดแปดเดือนก็คือเรียนเกือบทุกวันนะครับ หลังเลิกเรียนก็ไปไปซ้อมกอล์ฟไปเล่นกอล์ฟ
ที่ไหนใกล้ๆบ้านคือสนาม drive ชื่ออะไรครับที่ชลบุรีป่ะ
เป็นสนามใช่ครับ อยู่ที่ศรีราชาชื่อสนามกอล์ฟกอล์ฟเทคนิคอะคาเดมี่ครับ
อ่าอ่าเราต้องให้เครดิตเขาหน่อยนึง
ใช่ครับ แล้วก็เริ่มจากตรงนั้นเลยครับ เรียนเกือบทุกวันทุกเย็นนะครับ เรียนจนสักประมาณเจ็ดแปดเดือนเห็นว่าวงก็สวยตีดีกว่าในในเพื่อนๆตัวเท่าๆกัน
อ่า คุณพ่อชมมันเองหรือเปล่าเนี่ยนิดเดียวว่าเราให้ดูวงสวิงด้วยนะเราให้ดูวงสวิงคุณพ่อนี่ชมเองหรือเปล่าเนี่ยวงสวิง
ไม่มีมีหลายๆคนก็บอกว่าเออวงมันสวยตีเก่งตีเร็ว หลังจากนั้นก็
เก่งเร็วไหม
เร็วครับ
อ่ะในช่วงเราเล่นแปดขวบตอนนี้สิบเอ็ดขวบแล้วเอาช่วงสองปีแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างฝีมือฝีไม้ลายมือเดี๋ยวให้กลับไปถามผลงานของหลานรู้สึกยังไงตอนเราไปหัดเสร็จปั๊บมีโปรมาดูสักสองปีแรกอ่ะแปดถึงสิบขวบอ่ะ
ครับ
ความพัฒนาของของของหลานใหม่
เรียนได้ประมาณแปดเก้าเดือนก็เริ่มลองวิชาเลยครับ
อืม ฮะ
ลงแข่งเลยครับ
คือลองวิชาเลย
ใช่ครับลองวิชาลงไปลองนะ
อืม
ตอนนั้นหัดทักประมาณ เจ็ดแปด เดือน
ใช่ครับเจ็ดแปดเดือนเองครับ
แล้วก็แล้วก็ โค้ชเขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าถ้าอยากลองก็ไปลองได้ครับมันไม่เสียหายอะไร
ใช่ ไปหาประสบการณ์เป็นยังไง ตอนนั้นไปลงคลาสอะไร ตอนนั้นก็ต้องประมาณสักแปดเก้าขวบอะไม่เกินนี้
คลาสดีค่ะ
คลาสดี
คลาสซี
ดีนี่มันอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะ
แปด
แปด
เก้าถึงสิบ
ประมาณนั้นฮะ
ราวๆนั้นอ่ะเป็นยังไงไปแข่งขัน
แล้วแต่
แมตช์แรกได้ที่ห้าค่ะ เพราะว่ามีห้าคน
อ๋อ
เออเจ๋งได้ที่ห้าครับท่านผู้ชมแต่สรุปแล้วคือได้ที่โหลว่างั้น
อ๋อโอเคได้ที่ห้านะ เออ
<laughs> แล้วผลงานต่อไปเป็นยังไงมันก็อย่างนี้ไงไปลาไปแข่งก็
<laughs> อืม
สนุกสนานเจอเพื่อนไหมเพื่อนเพื่อนเด็กๆสนุกไหมสนุกไหมเวลาเจอเพื่อน
เจอค่ะ สนุกค่ะ
เออไม่เหมือนกับเตะฟุตบอลนะ มันซัดกันแหลกลาน แล้วก็ได้ที่ห้าความรู้สึกยังไง กลับมาเนี่ยไปแข่งได้ที่ห้า เราต้องพัฒนาอะไรไหมเราชอบเรายังชอบกอล์ฟอยู่ไหมได้ที่โหลว่างั้นน่ะยังชอบไหม
ยังชอบอยู่ค่ะ เพราะว่าได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้าน
โอ้
เออเออ
เอออันนี้ดีอ่ะ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ได้ดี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 ไม่ถามว่าได้อะไรคงได้เยอะได้ทานไอติมด้วยแน่ๆแล้วยังไงในช่วงสองปีนี้
อืม <laughs>
ตัดเร็วมาเลยที่คุณพ่อก่อนเนี่ยตอนนี้ไปลองของแล้วยังไงในสักไปถึงอายุสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบขวบ
หลังจากนั้นก็ซ้อมไปเรื่อยๆแข่งไปเรื่อยๆเลยครับเพราะแถวชลบุรีมันมีแมตช์สนามกอล์ฟเยอะแมต
เออ
แมตช์เยอะ
ช์แข่งเยอะ
ใช
ครับ
่
ก็ลองไปเรื่อยๆซ้อมด้วยแข่งด้วยซ้อมด้วยแข่งด้วยน้องเขาจะ เวลาไปแข่งเขาจะติดกลุ่ม leaderboard ตลอดเลยครับ
เออ
อาจจะไม่ได้ที่
อืม
ไม่ใช่แข่งกันห้าหกคนนะ
หนึ่ง ไม่ใช่สิบ
คราวนี้ไม่ใช่แล้วนะฮะ
สิบกว่าคนครับเพราะแต่ละคนที่ได้แชมป์รองแชมป์ก็จะเล่นตั้งแต่ห้าขวบสี่ขวบนั่นเลย
อืม
อ๋อแต่ของเราเริ่มแปดนี่
เรามามาเริ่มทีหลัง
เรายังไม่ถึงปีเลยครับ
แล้วมันปีเอาแล้วไม่ถึงปีแล้วสรุปแล้วเนี่ย ไปได้ถ้วยตอนอายุเท่าไหร่
ตอน อายุประมาณ
ประมาณ
น่าจะเก้าขวบ
เออได้ถ้วยแล้วเริ่มได้ถ้วยเห็นบอกว่าคุณพ่อบอกหลังไมค์บอกว่าบ้าซ้อมมาก ยังไงบ้าซ้อมมากคือยังไงคะเนี่ยเอาตอนนี้เลยบ้าซ้อมมากคือไงโปรดูซิว่าการซ้อมของเขาเนี่ยเข้าระบบไหม เออ
ก็คือตอนเย็น
ตาราง
ตอนเย็นของวันที่ไปเรียน โรงเรียนก็กลับมาก็จะทำการบ้านแล้วก็กินข้าวก่อนค่ะ ตอนสักประมาณห้าโมงถึงหกโมงก็จะไปสนามไดฟ์บางวันก็ได้ประมาณสี่ถาดห้าถาดค่ะ ส่วนวันจันทร์ก็จะหยุดค่ะ เพราะว่า
วันจันทร์ทำไมหยุดหยุดซ้อม
หยุดซ้อมแต่ยังไม่หยุดเรียน
หยุด
หยุดเรียนไหมครับ
หยุดไม่หยุดเรียนค่ะ
อ๋อไม่หยุดเรียนแล้วโอเค
หยุดเพราะว่าไปฟิตเนสค่ะ
อ๋อมีฟิตเนสด้วย
อ๋อมีฟิตเนสด้วย
แต่พูดตรงๆนะ เวลาซ้อมน้อยมากเลยนะ
ใช่ครับ
คือน้อยมากเลยคือผมพูดทุกครั้งเลย ว่าในต่างประเทศเนี่ยระดับที่โรงเรียนมัธยมหรือก่อนมัธยมนะบ่ายสองเขาเลิกแล้วบ่ายโมงครึ่งเลิกแล้ว
อืม
และ ไม่ค่อยมีการบ้านเออเขาจะไม่ค่อยให้การบ้านกันเยอะแยะมากมายคือกลับก็ต้องไปพักหรือว่าไปเล่นกีฬาแล้วเพราะนั้นเวลาน้อยไปหน่อยเห็นบอกว่าเลิกสี่โมงห้าโมงก็ซ้อมจน
อืม
มืดอะไรทำนองนั้น
กว่าจะได้ไปซ้อมก็ประมาณหกโมงครับไปถึงสนามท้ายสนามซ้อม
อ่าถูกถูก
เลิกก็สามทุ่มทุกวันครับ
ก็คือส่วนใหญ่อยู่ใน
อืม
diving range ใช่ไหม อยู่เนี่ยเพราะว่ามันมืดแล้วเนี่ยมันมีป่ะที่ซ้อมมืดๆไปซ้อมชิปซ้อมพัดเพราะ
มันก็ไม่มีอะไร เวลามันก็แทบจะน้อยอ่ะจะจะออกรอบจริงๆมันก็ได้แค่เสาร์อาทิตย์
เท่านั้นเลยล่ะวันธรรมดานี่หมดสิทธิ์
อืม
แล้วไปซ้อมลูกทรงลูกสั้นยังไง
วันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์บางวันก็จะไปฟิตเนสไม่ก็ไปพัตต์แล้วก็ไปชิปค่ะ
ที่สนามไหนเวลาไปซ้อมชิปซ้อมพัด
อืม
ที่ส่วนมากจะไปกับแม่ค่ะ ที่สนามแหลมฉบังค่ะ
อ
เออื
มเป็นราชบังอินเตอร์
แม่เล่นกอล์ฟไหมคะ
ไม่เล่นค่ะ
ไม่ครับ
เออซ้อมชิปซ้อมพัดน้อยไปหน่อยนะออกรอบนี่อาทิตย์ละกี่ครั้ง
อืม
น่าจะประมาณหนึ่งถึงสอง
หนึ่งครั้งนะส่วนใหญ่เอางี้ดีกว่าหนึ่งครั้งมากไม่
ได้แค่วันอาทิตย์ครับถ้าไม่มีแมตช์แข่งถึงจะได้ไปออกรอบด้วยถ้ามีแมตช์แข่ง
เออ เจอเก่ง
ก็
ก็ไม่ได้ไปออกรอบ
คือมัน คือถามจริงมันมันก็ถือว่าถามว่าน้อยไหมก็ถือว่าน้อยเพราะว่า
น้อยไปไหมโปร ครับ
จริงๆอาจจะ ด้วยในเรื่องของการเรียนด้วยมันก็ยังเวลาเนี่ยสำคัญแต่ถามว่าแค่เนี้ยสำหรับตัวขนาดเนี้ยก็ถือว่ารับได้พอรับได้แต่บางทีถ้าเติมบางวันที่เป็นมีเลิกเลิกเรียนเร็วไหมคะมีแบบวันไหนที่มันเป็นกิจกรรมวันกิจกรรมอะไรเลิกเร็วมีไหม
เวลาเวลา มีไหมของโรงเรียนหรือไม่มี
ไม่มีค่ะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยค่อยถึงจะได้ไปชิปพัดใช่ไหมเพราะมันยังไม่มืด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับน้อยไปเยอะ
ก็ก็จริงๆก็โอเคก็ก็เดี๋ยวปรับตารางสักหน่อยอาจจะว่าวันไหนที่รู้ว่าจะต้องสมมุติเลิกสี่โมงเย็น อาจจะเตรียมตัววันนั้นพ่อไปรับปั๊บเร็วนิดนึงสี่โมงครึ่งเข้าเข้า บางพระหรือเข้าสนามแถวนั้นอะไรที่มันใกล้ๆขอสักเก้าหลุมอะไรเงี้ย
โอ้แต่วงสวิงสวยนะดูดูจากภาพที่ส่งมาเนี่ย
แหลมฉบัง จริงๆก็เขามีไนท์กอล์ฟ
มันยังไงก็แล้วแต่วันเวลาพักผ่อนมันน้อยมีการบ้านด้วยเดี๋ยวสิ่งแรกที่สุดเห็นพูดบอกว่ามันมาบอกว่า
อืม
มีฟิตเนสด้วย เราอายุสิบเอ็ดกว่าๆมันฟิตเนสอะไรจะไปทำอะไรกันมากมายเขาทำอะไรกันบ้างคะ
เพิ่มกล้ามเนื้อค่ะ
ทำอะไร เพิ่มกล้ามเนื้อเราดูมียกน้ำหนักวิ่งหรืออะไรยังไง
ส่วนมากเขาจะให้ทำท่าแล้วก็ใช้ใช้เครื่องค่ะ
เออก็พวกจะมีท่าเกี่ยวเรื่องเอ็กซ์ไซส์กอล์ฟนะ
เรื่องกอล์ฟอยู่แล้วอืม
ตอนนี้เอาถามผลงานเลย มาถึงปัจจุบันโปรถามผลงานเพราะผลงานดีนะสิบเอ็ดขวบ
เป็นยังไงอธิบายคะเรื่องผลงานมียังไงบ้าง
เออ คลาสดีใช่ไหมก็ยังเรายังอยู่คลาสดีอยู่ป่ะ
เพิ่งขึ้นคลาสสี่ปีนี้
อ่ะผลงานเป็นไงโปร
อ่าเข้าเข้าคลาสใหม่แล้วเจอกับรุ่นพี่มากขึ้นเป็นไงคะ
ตอนต้นเดือนมีแข่งแมตช์แรกของ ที จี เอ ภาคตะวันออก
ต้นเดือนนี้ กรกฎาคม
ต้นปีค่ะ
ต้นปีต้นปีโอเค
ต้นปีโอเคไฟ ต้นปีขอโทษที
ที่ Treasure Hill ค่ะ ได้น่าจะที่สิบกว่า เพราะว่าตอนนั้นไม่สบายด้วย
อืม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 ใช่
อืม
ส่วนแมตช์ถัดมาก็ น่าจะแข่งที่ โลตัสวัลเล่
เนี่ย
ได้ที่ประมาณเท่าไหร่
ได้ที่ ห้าค่ะ
เออแล้วขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืม อันนี้คือไฟซีถูกป่ะคะ
ใช่
อ่าแล้วเป็นไงบ้างมีผลงาน
แล้วมีผลงานอื่นอีกไหม
มีค่ะ
เร็วๆ
แล้วก็มีที่เซนต์แอนด์ดิวที่ระยองค่ะ
อ๋อที่เซนต์แอนดรู
อืม ฮะ
ได้ที่หนึ่งค่ะ
อ่า
ที่หนึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้แข่งห้าคนนะ
แข่งสิบกว่าคน
เออได้ที่หนึ่งเลยสกอร์สกอร์
สกอร์น่าจะบวกเก้าค่ะ วันแรกตีบวกแปด วันที่สองตีบวกหนึ่ง
โอเค
ว้าว
คือพลิกกลับเกมกลับมาได้นะแต่บวกแต่บวกเก้าแล้วมาแค่บวกหนึ่งวันที่สองคือวันที่สองตีดีใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
นี่คือสิบเอ็ด
คือถือถือว่าเริ่มได้ดีเพราะว่าอย่าลืมนะพอขยับแค่ flight รุ่นเดียวเนี่ยก็จะไปเจอรุ่นพี่ที่เขาอยู่ในช่วงอายุที่กำลังจะข้ามไป
อ่า อ่าอ่า
รุ่น B อีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าชนะได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาละ
เห็นบอกว่าซ้อมหนักหรือชอบซ้อมมากใช่ไหมเห็นบอกว่า ให้ไปไหนไม่ไปจะจะซ้อมกอล์ฟอย่างเดียวจริงไหม
จริงครับ เพราะว่าผมเคยพูดกับน้องว่าเราเรียนกอล์ฟช้า เราต้องเร่งไม่งั้นตามเพื่อนไม่ทัน
เฮ้ยบางทีมันไม่อยากเล่นเท่าไหร่มันก็ไม่ก็ไม่ต้องซ้อมแต่เราเราชอบซ้อมไหมเรากลับมาเจ้าตัวเลย
อืม
จริงๆก็ชอบค่ะ
อยากเป็นโปรหรือว่าเอางี้ดีกว่าเกิด อายุสิบหกสิบเจ็ด เก่งขึ้นมาเนี่ยอยากไปเรียนต่อก่อนหรือว่าอยากจะเป็นโปรเลย
อยากเป็นโปรเลย
โอ้โห
อืมก็จริงๆก็ก็เป็นลู่ทางที่มันมันมีทางเลือกอยู่ระหว่างตรงนั้นเนาะใช่ไหมคะมัน
แล้วแปลว่าต้องรักนะเพราะว่าอยู่ๆบอกอยากเป็นโปรคือ
อืม มีโปรในดวงใจไหมดีกว่า
เออ
มันต้องมีโปรในดวงใจก่อนสิถึงจะเป็นชอบแนวทางมีใครบ้างคะ
ชอบใครชอบใคร ในทัวร์
ชอบโปรจีนค่ะ แล้วก็เนลลี่คอด้าค่ะ
อ๋อโปรจีนและเนลลี่คอด้า
เก่งนะ เก่งทุกคนเลยนะ
มือหนึ่งโลก
ใช่
แล้วก็มือหนึ่งของเมืองไทย
ดูทุกอาทิตย์เลยครับ
ดูทุกอาทิตย์
ใช่
ดูถ่ายทอดสดเหรอครับ
อยาก อยากจะเป็นโปรเร็วๆคิดยังไงครับคือสิบหกปีสมมุตินะ
อืม
จบโมสิบหกปีแล้วจะเป็นมืออาชีพถ้าเกิดคนทั่วๆไปคือจะไปทำงานแล้วไม่เรียนแล้ว เอาอย่างนั้นเลย
อืม
แปลว่าเราต้องซ้อมหนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นถามก่อนเลยถามจุดอ่อนจุดแข็งหน่อยสิตอบ
อ่ะ
เพราะว่าตอนนี้
เอาเป็นว่าทุกสัปดาห์ที่ใครมาเนี่ยจะต้องถามแน่นอนว่าลูกเด่นคืออะไรจุดแข็งจุดอ่อน
ถูก
เอาจุดอ่อนกันไหมจุดอ่อนของกอล์ฟที่เราคิดว่าเรายังไม่ดี
เออรู้สึกว่ามันเนี้ยถ้าพัฒนาอีกหน่อยมันจะดีขึ้นอีกเยอะจุดอ่อนคือ
คืออะไรคะ
ชิปค่ะ
ลูกชิป
ค่ะ
ชิประยะประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ
ทำไมเราบอกว่าลูกชิป
ไม่ได้ค่อย ไม่ค่อยได้ซ้อม
นี่ไงผมกำลังจะถามเลยผมกำลังจะบอกเลย
เออ
บอกว่าลูกสั้นเนี่ยมันมันต้องมีโอกาสได้ซ้อมใช่ไหมซ้อมเยอะๆเวลามันไม่มีไง
อืม
เวลาไม่มีโปรจริงไหมหรือว่าลูกสั้นนี่แบบ
ก็จริงๆมันมันมันตอบโจทย์อยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเวลาในการซ้อมของลูกสั้นเนี่ยอาจจะน้อยอาจจะตอนเนี้ยอาจจะซอยย่อยโดยการที่วันธรรมดาอันนี้เป็นการแนะนำเฉยๆนะฮะลองดูว่าถ้าเป็นไปได้
ครับ อืม
ลองเปลี่ยนไอ้วันที่ที่ไปซ้อมสี่ห้าถาดเนี่ยก็ขยับน้อยลงหน่อยเป็นเปลี่ยนเป็นลูกสั้นรอบๆกรีนตั้งแต่หนึ่งหลาจนถึงสักสิบห้าหลาอะไรอย่างเงี้ยข้างๆกรีนถ้ามันมีสถานที่ที่มันอำนวยในการซ้อมอาจจะต้องเหนื่อยทั้งคุณพ่อทั้งตัวสมายเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนโจทย์ถ้าบอกว่าลูกซ้อมไอ้ลูกสั้นอ่อน
จุดและจุดแข็งเอาจุดแข็งบ้าง
เป็นยังไงจุดแข็ง
ช็อต approach ขึ้นกรีนค่ะ
อ๋อช็อต approach ขึ้นกรีน
ทำไมทำไมวะคือเราเข้าเป้ามักจะ on หรือไงทำไมเราพูดตรงนี้ได้เพราะว่า ระดับมืออาชีพเลยนะยังบางคนนี่ยังต้องอธิบายเลย approach คมทำไมคะ
เพราะว่าช่วงนี้ต่ำกว่าร้อยหลา approach ดีมากเลยค่ะ
ดีมากโอ้โหชอบเลยเนี่ย
โอ้โห
ร้อยหลาต่ำกว่าร้อยหลาก็มาหกสิบหลาเจ็ดสิบหลาแปดสิบหลาทำมันดีมากยังไงเออ
scoring zone
ตีขึ้นไปน่าจะเหลือ ประมาณคันธงไม่ก็ไม่ถึง
ได้พัตต์เบอร์ดี้หวังผลน่ะว่างั้นเถอะ
ตีไม่ไม่เหลือไม่ถึงคันธงหรือบางทีคันธงเดียวไม่เกินโอ้โหร้อยหลา
จริงหรือเปล่าโม้เปล่าเลย
ใช่ครับช่วงนี้ซ้อมเหล็ก
คม
ซ้อมเหล็กเยอะมากช่วงนี้
พัตเตอร์เป็นไงพัตเตอร์
พัตเตอร์ก็ลอง ลองจากเหล็กมา
ลูก approach มันได้พัตต์ไง
อืม
คือเขาไม่ค่อยหลุดเพราะฉะนั้นเลยไม่ได้ค่อยได้ซ้อมลูกชิปรอบๆกรีน
อืมก็แล้วก็เป็นไปได้
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมากันเองถ้าเผื่อเราได้เล่นกอล์ฟเยอะๆโอกาสมันได้ออกรอบน้อยคือสำหรับผมเลยนะ เด็กที่จะเก่งเนี่ยต้องได้ออกรอบอาทิตย์ละอย่างน้อยสามวันถึงแม้ว่างวันจะเก้าหลุมก็แล้วแต่มันได้เจอของจริงไง นะเอาละแล้ว driver driver เป็นยังไงคะตีเท่าไหร่
Driver carry ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบ
เอ้ย
อืม
เกือบสองร้อยอ่ะ โม้หรือจริง
จริง
จริง <laughs> งั้นก็กลิ้งไปก็จะมีสองร้อยสิบ
<laughs>
สองร้อย
เอ๊ะทำไมสกสกายหัวเราะใหญ่เลยเมื่อกี้หัวเราะ
ยี่สิบ เอ
เอ
อ
อตัวเล็กหัวเราะเลย
เฮ้ยร้อยเก้าสิบนี่ไกลนะ แล้วได้ดูจากส่วนสูงแต่ว่าเราดูวงสวิงก็เป็นไปได้
อืมเขาเรียกว่าอะไรฮะมีแนวทางที่จะ เดินต่อไปได้แต่ว่าไอ้ตารางสำคัญในเรื่องของการซ้อมก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เหนื่อยกว่าถ้าสมมติว่าจะไปในข้างหน้าอะไรเงี้ยอย่างที่อากลางบอกเมื่อกี้
คือจะไประดับเขาพูดถึงมืออาชีพไงที่เขาบอกว่าไปแค่
อืม
college จะจะพูดอีกเรื่องหนึ่งนะ
อืมเพราะว่ามันแต่มันมีช่องทางเพราะตอนนี้เพิ่งสิบเอ็ด
ครับ แล้วอายุสิบเอ็ดเนี่ย nutrition หรือการกินสำคัญไหมไหนลองคุยหน่อยสิ
ก็ ก็จริงๆสำคัญเรื่องการทานเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของทานนมไหมดื่มนมไหมตอนเช้าเป็นยังไงชอบขนมปังไหมหรือชอบข้าวมากกว่า
ดื่มนมค่ะ
คือคือถามง่ายๆอ่ะคุณพ่อคุณแม่ ขุนให้เรากินอะไรบ้างเออ
กินนม
เออกินนม
ดื่มนมส่วนใหญ่
เนื้อนมไข่คุณพ่อไหนลองที่ หรือคุณพ่อแย่งกินหมดเนี่ย
นะฮะ
คุณแม่เขาขุนดีมากครับเน้น
ครับ
อ๋อ
เน้นนมก่อนนั้นก็เน้นพวกวิตามินด้วย
อ่า
เร่งสูง
อืม
นมต้องกินวันละสามสี่กล่องทุกวันวันนี้
ดีมาก
อ๋อ อ่าแปลว่ามีการเตรียมพร้อมทั้งบ้านอันนี้สำคัญนะเพราะ
กินเช้ากินเย็น
สำคัญ
ว่าที่บ้านต้องร่วมกันไม่ใช่ว่าตามใจ ลูกอันนี้อาจจะต้องให้พ่อแม่บังคับเพราะว่าถ้าหนูยังทานด้วยแบบของตัวเองเนี่ยโดยที่ที่บ้านไม่บังคับเนี่ยไม่ work
คือสำคัญมากในช่วงนี้อีกสามปีถึงสี่ปีเนี่ยมันจะพลิกเลยจากสิบเอ็ดขวบนะ
ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่น่าติดตามเพราะว่ารูปร่างดีด้วย
วงสวิงสวยด้วยที่เราเห็นเนี่ยขณะที่คุยกันเนี่ยวงสวิงสวย
อืม
แล้วก็เก่งเร็ว
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าใครจะติดตามหนูจะติดตามได้ทางไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวบอก
ขอเพื่อนๆและสปอนเซอร์ถ้าอยากติดตามผลงานของหนู ติดตามได้ที่ ไอ จี และ Facebook ค่ะ ไอ จี ชื่อ smile underscore golf ค่ะ Facebook ชื่อกีรติกากมลปราณีค่ะ
เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับแต่เมื่อกี้หลานพูดว่ากองเชียร์ทั้งหลายและแถมมีติดนิดนึงสปอนเซอร์ด้วยนะ
อืม อ่า
สปอนเซอร์มานี่ติดเรื่องใหญ่นะ
นี่ นี่เป็นครั้งแรกที่บอกว่าสปอนเซอร์
อายุ
ช่วยดูด้วยนะสปอนเซอร์นะอ่า
ช่วยดูด้วยนะ อายุสิบเอ็ดปีนะครับอายุสิบเอ็ดปีสปอนเซอร์หมายความว่ามาติดเนี่ยจะได้สนับสนุนให้เล่นคืออย่างนี้นะเดี๋ยวนี้มันมีสปอนเซอร์หลายรูปแบบที่เข้ามาแล้วก็อยากจะสนับสนุนนั้นเชิญเลยนะครับหลานเอ่อสมายคุณพ่อครับมีครอบครัวที่อยากให้ลูกเล่นกอล์ฟถึงแม้จะอายุจะ
นั้น อ่า อืม
เจ็ดแปด ขวบแล้วนะคุณพ่อก็ไม่ค่อยได้เล่นในทำนองนี้แล้วอยากให้เล่นกอล์ฟแบบนี้เนี่ยมีอะไรฝากกับครอบครัวและหลานบ้างครับ
จริงๆนะครับถ้าครอบครัวไหนที่ถ้าบุตรหลานหรือว่าลูกๆชอบกีฬาประเภทไหนนะครับกีฬาอะไรก็ได้นะครับขอให้ส่งเสริมให้เขาทำเต็มที่นะครับแล้วก็เพื่ออนาคตของเขาเอง
อืม
แล้วคุณพ่อไปเล่นกับเขานี่สนุกไหมหมายว่าให้เขาสนุกหรือเราเราเคี่ยวเข็นมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
จริงๆไปเล่นกันน่าจะทะเลาะกันซะมากกว่านะครับ
<laughs> ทะเลาะกันมากกว่าคือทะเลาะกันบางทีไปเล่นกอล์ฟด้วยกันใครเก่งกว่าใครเอางี้ก่อน
หนูเก่งกว่า
อ่า
<laughs> ก็ต้องทะเลาะกันเพราะอย่างเงี้ยพ่อไม่ยอมแพ้เอาละครับวันนี้เราก็มีหลานสาวนะอายุสิบกว่าแล้วก็มีอนาคตในการเล่นกอล์ฟวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณครับ
ทะเลาะแน่นะ <laughs> ขอบคุณ
ขอ
ขอบคุณพ่อด้วยครับ
นะครับคุณสมัย
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
สมายครับขอบ
ลูกๆครับ
ะ
คุณมากครับ